สวัสดีนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามนะครับ ที่ไปขุดมาตอนที่แล้วนะครับ อ่า ก็มาเพาะก็เหลืออยู่ อ่า ประมาณสาม สามกระถางนะครับ ก็จะมีตัวนี้กระถางใหญ่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็จะเริ่มติดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงนะครับ ก็น่าจะได้เดี๋ยวไปขอครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ คนที่เขาเคยทำมาว่าจะแนะนำว่ายังไงนะครับ อ่า ที่แรกว่าจะทำเป็นคล้ายๆสวนป่านะครับ แต่ว่าดูแล้วใบมะขามมัน มันน่าจะห่างๆนะครับ น่าจะเป็นสวนป่าไม่ได้นะครับ เลยว่า ถ้าถ้าตามที่ผมคิดนะครับ ยังไม่ได้ถามใครก็ว่า น่าจะได้ตัดอีกนะครับ หลังจากที่ อ่าเลี้ยงให้มันติดดีแล้วนะครับ ผมว่าจะตัด ตัดลงอีกนะ น่าจะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อย ถึงจะไล่ขึ้นมาเป็นกิ่งหนึ่งกิ่งสองประมาณนี้นะครับ หรือว่าอีกอีกอย่างหนึ่งที่คิดไว้ก็ ไม่เคยทำเนาะน่าจะทำเป็นพุ่มขึ้นมาเลยไหมหรือยังไง ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปรึกษาคน อื่นนะครับว่า มันพอจะมีแนวทางการทำยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกต้นต้นเล็กนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงนะครับ แต่เบื้องต้นถ้า อืม ถ้าเกิดว่า ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆผมก็คงจะจะตัดนะครับ ตัดเตี้ยแล้วก็สร้างโคนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คิดว่า นะส่วนสองต้นเนี้ย น่าจะออกไปทางที่ผมจะไปตัดนะครับ คิดว่าน่าจะตัดแถวนี้แหละ เตี้ยๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันติดดีๆก่อนนะครับ ก็จะตัดแล้วก็สร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามขึ้นมามั้ง หรืออาจจะเป็นเอ็นชายค่อยว่ากันนะครับ แต่ไอตัวใหญ่นี่ ยังคิดไม่ออกนะครับ ว่าจะทำยังไง นะครับยังคิดไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ขอปรึกษาเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับ คนที่มีประสบการณ์ โอเคนะครับ ยังไงก็ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ